หัวหัว
And action.
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเจ้าเป็นผู้กำหนด ผู้กำหนดล้วนเจ้าเป็นผู้กำหนด
เจ้ารู้
พร้อม
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเจ้าเป็นผู้กำหนด
ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้านั้น
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
นี่เจ้าคิดจะทำอะไร
ท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเจ้าเป็นผู้กำหนด
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเจ้าเป็นผู้กำหนด
มันถึงเวลาแล้วท่าน ท่านให้เราดูแลของสิ่งนี้มากกว่า2,000 ปี ให้เราดูแลความทุกข์ของคนอื่นแบกรับภาระของมนุษย์ แต่ท่านกลับบอกว่าสิ่งที่เราทำมันคือการช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยหรอ
ถ้าเจ้าไม่ฟังเรา
ถ้าเจ้าไม่ฟังเรา
เราจะไม่ปล่อยเจ้าไว้
เราจะไม่ปล่อยเจ้าไว้
เจ้าจงรับชะตากรรมของเจ้าซะ
ราชทาน เร็ว คายะนะมะอะอุ ขอแอลพูดนะ สาธุโน นานามามิ มิวเกิดอาการแบบกระวนกระวาย เกิดอาการแบบกระวนกระวาย มิวแบบปวดหัวแบบปวดหัวทำท่าแบบปวดหัว
สา
จับปวดหัวสองมือเลยจับสองมือ
ธุนะโมตัสสะเลยอ่ะ
อืม
พร้อมกันนี่คือพร้อมกัน
ปึ๊บ
ค่อยๆปล่อย อะไรที่ไม่อยู่ในใจปล่อยมันออกมา ปล่อยมันออกมา ปล่อยมันออกมาให้สุด ปล่อยทุกอย่างออกมา มองดูรอบๆตัว นี่คือเพื่อนที่เรารัก แต่เราก็ทำร้าย
วันนี้นะคะพวกเราก็มาถ่ายซีรีส์โอตัปปะนะคะ วันนี้บรรยากาศของเราในการถ่ายทำคือดีมากเลยค่ะทุกคนดูนี่ รถไฟกำลังมาเลยเห็นไหม
เราอยู่ริมรางรถไฟ
อยากไปนอนเล่นไหม อยากไปนอน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
And
เฮ้ยเดี๋ยวซาวเสียงไม่เข้า
ไม่ได้เปิดไมค์
ใครฟังเสียง
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสอง
ไม่ได้
มาแล้วโอเค
And action แพรไหมมา ยูเต็มตัว
เรื่องบางเรื่องอะนะก็ไม่สมควรที่จะรู้จำไว้ นี่เธอรู้ได้ไง เธอเป็นพวกใครกันแน่ เรื่องบางเรื่องอะนะก็ไม่สมควรที่จะรู้ จำเอาไว้